สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้ยายคืออยู่เฮือนได้วะ ยายถูกจังงัน มาพบพอกันอีกแล้วพี่น้องอีสองเอินมาบุกเฮือนน้องโพซีพี่น้องเอ้ยหลังจากบ่ได้มาหลา
แล้วเลยเด้อ อย่าเข้าอย่าเข้าปิ้นกล้องมาเอาเด้อ
ยเดือน โอ้ย
กูบ่พอดีใจ
อีหยัง
กูบ่พอดีใจ
ขึ้นบาเลตได้ดอกโพซีกับสาวแม่
กูดีพี่น้อง
ห่วยเฮ้ยคือหนาขาวเปิ้นเวินแท้บ่เห็นแต่เหิง
ว้าย
ฮะ
ว่าจังได้เลยอารมณ์ดีอยู่
กล้องคือใสแท้
อารมณ์ดี
เออ
เป็นยังคืออารมณ์ดี ฮะ
ว้าย
เลยคิดแกเฮ็ดบ่
เออ
ไม่ใช่ว่าบ่ได้ไปหา
เอาแห้งได้เครื่องกระต้า
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดปัว
ไปหาทางใด
เอาซะนะ
อืมจุ่มอยู่
บาน
เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
เอาแกน
ฮะ
หมู่บ้านนี่
อารมณ์ดีเลยเสื้อ
ผู้บ่าวสิมาหาบ่
บ่
กูจัก
มาแล้วว่านี้ยังมาอีกบ่
เรียกมาดูมาดาลติตีเพื่อ
มามือน่ะมาตอนมือน่ะเพิ่นจอดรถไว้รถล้ม ล้มบ่ง่า
กองเออ
รถล้มนะฮะ
มาพี่น้องบ่ได้มาหลายเดือนเลยพี่น้องอีดามาเด้อพี่น้องเด้อ พอมายามได้บ่ค่อยได้เจอน้องบ่ซีดอก จักไปใส่ผู้ต้อง
หาเลาะแถวป่าแถวดงไปหาเนื้อคู่
เออมา มา
ว่า
มาบ่เคยพอพี่น้องเอ้ยว้าวหลาย
แล้วก็มายังจ้ะ
มาเล่นมาหาเล่น ไปหาอีชาจันนะ ได้แล้วนะ
ผู้ชีอันนี้ตอกมัดเข่าจะที่พ่อบอก
ตลาดปักตองบืดบ่พอกับ
พ่อก็ไปซื้อเอาเลยเนาะ
คนรวยเนาะ
รวยตอนไหนเนาะ
เขาว่าพระเขาผ่านแล้ว
อาดัมเราไปเฮ็ดงาน
ให้กันใช่นะ
เราไปขับรถ แรงเราก็มา
เขามาอยู่พี่บอกก่อน
เรามาอยู่ ยามยามหน้าเนี่ยเขาบ่เฮ็ดเวียกเด้เวียกมันขาดหลายคันยามแล้งนะเราไปอยู่พุ่นเราเฮ็ดงานอยู่
เอ่อ บันรู้จักพวก
เออ บ่รถใหญ่แล้ว
บัญชีวิไล
เออ เขาให้เดือนละแสน แม่นมื้อละแสนไม่วันละแสนเนี่ย
เดี๋ยวแสนกูก็บ่เฮ็ด
คันได้ไปนะ
ละเซน
เออคันคันยามแล้งนะ
เออ
มือละเซนกับเดือนหนึ่งมันก็ตกอยู่
เฮ้ย ได้ยินว่า สิมีเนื้อคู่สวัสดีนะสิมีข่าวดีติ
โอ
คัน้
ยว่าไป
ฮะ
คันคัน
ว่าไปซื่อ
คันยามแล้งนะ
ๆไผว่า
เขาให้เราอยู่มื้อเดือนละหมื่น
อ้าว
คือข้าไว้เถอะ
คันยามหน้านี่เขาให้เดือนละมื้อมื้อละแสน
ไผว่า บ่ไผว่า
เอารถนะยามแล้งเขาให้เดือนละ
อ้าวก็ผู้ได้ว่าซะนี่นะ
ให้เขาใหม่เด้
เอาไผว่า ซะ
คนมาเขาใหม่
ยายอยู่เฮือนยาย
คนจำเฮา
ยายถึกจังหันยายอยู่เฮือน
คนจำเฮานี่ได้เดือนละหมื่น ของเขาไปเฮ็ดเทิงเลยได้เขาไปแต่ยังบ่ทันขับรถเป็น
มักรถได้ฮะได้เดือนเท่าไหร่
สามพัน
หื
ของก็เข้าใหม่
มันจะเข้าไหม
มันหากระไป
เออ
ไปก็เป็นปีเลย
เอ้าเป็นปีอะปีกายเงินเดือนสี่พัน
เขาหาไปขึ้นให้
เออ ขึ้นให้ปีละพัน
เออ เฮ็ดก็ต้องสู้ดกมันกินที่พอสี
เฮ็ดเพาะก็เอาพ่อเดียวนี่นะ
ป๊าดโถสิบ่ไหม้เฮือนบ่เนาะ
ใส่ถ่านอยู่น่ะนะ
ใช่ ถ้าใส่อันถ้าใส่อันสีดำๆอยู่จากเบิด
มาแม่ก่อน อ่าอีกเลย <laughs> ว่า
โอ้แม่ก็ แค่นั้นก็
หนุ่มหล่อน้อยในตำนาน
ทำไมต้อง สบายดีครับคุณป้าคุณลุง
อยู่ซ่องยายเงิงพี่น้องเอ้ยกำลังดัง หนุ่มน้อย อย่างก็น้องก้องคนหล่อซาน พระเอกซ่องของยายเงิงตัวนี้พระเอกใหม่
นั่งแล้วนึกว่าก่อนเลย
คิดหล่อบ่นี่นั่น
โป่ง
ไปหากระไพใส่กล่องว่าได้เฮ็ดเครื่องกระตานะ
เอาดำเราไปใส่เบ็ดเราไปหาเห็ดเลย
แล้วเห็นเห็ด
อืม ใส่เบ็ดกบโอ้โหบ่ได้กบซ้ำกบบ่มี ก้นขี้เดือนว่าจะเป็นสามร้อย
ขีดเดินก็
ฮะ
ขีดเดินปอมบ่
เห็ดตัวเปาะๆนั่นบ่ได้ที่แดงๆ
เพ็นมะเขืออยากกินตำบักหุ่งเด้
กินหากระยางได้นี่
กูตำมันก็ยาวเลยนี่
ตามกินข้าวเพลน
แล้วบ่หามากินนำ
งอไฟสิหู โตแต่เก่านะมานะยันมันบ่ยันบ่บ่เจออีโพซีเฮ้ยเนาะมาแต่เก่ามีแต่มันมีแต่ว่าไปป่าไปป่า เพื่อสินำโตมันได้
นอกจากว่ามัน
ตอนนี้นะอยาก
นอกจากว่ามันโทรลงไปว่ามันอยู่เฮือนอย่างไรว่า
อืม
ตอนนี้นะ อยากโง่แล้วตอนนี้นะอยากโง่ย้อนหยัง
อืม
เดี๋ยวนี้นะมันนั่งไข่อยากโง่เลยนะ
นี่หูยัง
อิหยัง
จบคลิปไปก่อน
แกงใส่จิหลอกบ่พอสิ
เจ้าแป้งแรงแป้งนี่คือว่าเมนนวด
โอ้ยจิหลอกก็ได้หาโตพี่น้องเอ้ย
แล้ว ไปไปหาห่านก็ได้ขนาดนี้นะ
กินหาตรงไหนดิ
แม่พอสีไปกล รถไป โอ้
เดินไป
บ่าวผู้ซีบอกไปคน
ยายน่ะก็
เดินไป
ผัวอันผัวอีอัน เตี้ย เขา
มีถ่านอีกดิ
เขาใส่บ่หลายนะ เฮ็ดน้อยเดียวนึง
เอาเฮ้ยไปตัดกกมังยม
บริษัทเขาขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งหญ้าป้อยกี่หลังกี่ไรเพื่อจะเข้าห้องน้ำเที่ยงคืนยังได้ลุก
กินบ่กินหมากมัน
เหนื่อยเด้ เหนื่อยย่าง ย่างงัวมัดมือ งัวก็บ่อยู่บ่อยู่
มันก็มาจะเรียกงัวบ่เด่น
บ่มาถึงแล้วงัวบ่อยู่มาแต่สิบโมง
มึงปล่อยไปทางไหน
แค่นี้แหละบางเทื่อก็ไปทางกองฟอนเอียง
ไปผู้เดียวนะ
ไปทุกคนทีนะมึงลงตะผูบ่
ฮะ
ลงตะผู
โอ้หมดแล้ว
งัวจักโต
สิบห้า
งัวไผแหน่บัดนี้
ตะกี้น่ะเศร้าเลยเนาะกองเนาะ
ขั้นเอาไปเบิดกระเช้า
เออ
งัวไผแหน่บัดนี้
งัวจ้อย งัวหญ้างัวดำงัวเฮา
ว่ามึงกี่โต
งัวเฮาท่านไปจับใกล้ๆหมอซอดมันน่ะ
เฮือนครัวน้องพสีพี่น้องเอ้ย
ห้อยลอยเบิดค่า
อาหารกระเพาะไข่ไก่ <laughs>
เตรียมผลิตอยู่คุณป้าคุณลุง
มอนมัน
แกง แกงเฮ็ดใส่อัน
พอกี่คน
กิโลหาโตโอ้ ใส่น้ำด้วยหลาย
ต้มจืดเอ้าฮะ บแกงก็ต้มเอ้า
มาบัดนี้มันยุ่มกับใบมันยุ่มกะเกี้ยง มาข้าวกะเกี้ยง
เกี่ยวหมดแล้ว
กะลีจิชู เออบางบางอีห่าเจ็บเอว
สัมผัสมันด้วยแม่
ผ่านยัง
ฮะ
ผ่านยัง
ไม่ได้สิข่าวดี
โอ้ยยังบ่พอ
ข้าวดีนะจะมาถามเฮาได้เฮาลืมเบิดแล้ว
ยังบ่พอ
ยังบ่พอบ่
ยังบ่พอหรือยังบ่พร้อม
ยังบ่พอ
ยังบ่พอบ่แม่นยังบ่พอ
เออเบิ่งกันไปซะก่อน
แล้วเรายังคิดอยู่ว่า
เห็นปุบ เห็นปุบสิเอาปับบ่ได้เลยต้มซื่อๆบ่
สิเอาหรือ คันเอาน่ะบ่ได้เล่นคันเอา
บ่ ต้มซื่อๆบ่
ยัง
คันเอาแล้วบ่ได้กลกเล็กกลกเล็ก
รูปแล้วเนาะ
เงื่อนคือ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 บ่
บอก
เอาแม่มาเอาแม่มา
เฮ้ยเข้าตัวน่ะออกเลย
เออเขามันตัวดูดดำน่ะ มันก็ออกเสียเลยเนาะ
ไพ่จักตอกเลยนะ
มึงโลกเลยที ก็ป้ามึงเนี่ยเจ้า มันคันเด้
นกเขาโอ้ยถือมือกระทุนมานำเด้เนาะ
คำตอบของนางก็คือยังบ่พร้อมพี่น้องเอ้ย เฮ้ยก็เดี๋ยวว่าสิได้มีข่าวดีสิได้กินชีสกินไข่ซะดอก
อืม
เฮ้ย
เราพ่อเฮิงแล้ว
แต่เขายังบ่มี
เออ
ก็มาไปแล้วก่อน
แล้วว่าสิเอาพรรษาแล้ว
มันมันทำค่ำจะก่อน
โอ้ย อย่าว่าเรื่องมากเลยกล้องเอ้ย
อ้าวพระเจ้าว่าวมือนะ
งานได้งานนั่น จบมันจะว่าเรื่อง
ลงสอนมื้อนั้นน่ะได้อยู่
น้ำลาย
ว่าแล้วว่าบ่ได้
อย่าว่าเรื่องมากลาย จบแน่กล้องเอ้ย
อ้าวนี่จะเจ็บ
โมโหเลยนะ
โอ้โห
เห็นขึ้นมาแล้วก็หาเฮาให้กันบ่แม่นโลกผมงอกให้กัน
ลูกคน
ว่าจะตัดออกอยู่นี่
ตันมันประจานมันก็สิเบิดน้ำหล่นเลย
พอสิตัดดีแล้วพอสิผมกูนะพอสิ ห้องน้ำก็จะไม่ไกลอู้วิวเฮือนนั่นน้องพอสีนี่จะมันงาม
ปลูกต้นดอกไม้ใส่งามเด้
อืม
อันนี้เพื่อนดินเนาะ
งาม
เดินมันกู้
เดินกวางดี
เดินมันกู้ จะเป็นพวกคนมีเงินรวยหน่อย
ให้กับผม
กอกอ
ให้กับผมมีน้ำพี่น้องเอ้ย กกม่วงมันก็เป็นหมากที่ว่าซีแต่ละปีนะสิ
เป็นกันน้อยเดียวต้นนั้นนะพี่เนาะ
หมอหมอขวดแล้วก็
ปลูกม่วงกับซอให้เราเต็ม
หมอขวดแล้วก็
พี่น้องเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินด้วยพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี